ไปผู้ช่วยเรา มาเข้าเข้าร้าน มาผู้ช่วย อืม เอารองเท้าเข้าไป ไป เออวางกระเป๋าตรงไหนคะ กระเป๋าตรงนี้กระเป๋าตรงนี้ หนูอยากนอนที่นอนโอ้โหจะนอนที่นอนอีกแล้ว จะนอนอะไรเร็วแท้ จะนอนอะไรเร็วแท้คะ ไป ไปไปเก็บเงินเก็บทอง ใช่ค่ะไป ได้เวลา เออรอด้วยจี รอด้วยจี ไปไปเก็บเงินเก็บทองเรา เก็บทองตรงนี้ก่อน <laughs> นี่ ไป อ่ะมินมินลงมาก่อนลูกลงมาก่อนเร็ว ลงมาก่อนโอ้มินลงได้ด้วย อืมมินลงได้ด้วยเก่งมาก ไอ้แจนจือ ไอ้แจนจือ อืม ไอ้แจนจู โอ้ มันต้องเอาให้มันติดนี่มันเหนียวเหลือเกิน โอ้มันเหนียวเหลือเกินนี่นี่ นี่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  มันเหนียวเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปเอาทางนู้นด้วย ไปเอาทางนู้นด้วย ไปเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้น เราข้ามไปไม่ได้แล้ว นี่เราเดินมาทางนี้แอดมินไปเดินไปทางนู้นนู่น นู่นมันอยู่ตรงนู้น ไป ไปไปโอ้ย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  ไป ไป ไปลูก โอ้โหโดมเราเกลี้ยงเลย โอ้โล่งขึ้นกว่าเก่าเราจะได้มีที่นั่งเยอะขึ้น สาวปุ๊ ไปลูกไป มินมินมันฝุ่นมันฝุ่นให้ปุ๊จัดก่อนไปเร็ว ปุ๊จัดก่อนปุ๊จัดก่อน อะไรเอ๊ะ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 
เอารถ
เอารถไปไหน
มันเดินไม่ได้
อะไรนะ อะไรทุกอย่างแล้ว ใครมาใครมาใครมา ใครมาลูก ใครทำอะไร ใครเนาะใส่เสื้อสีชมพูสวยจัง ใครใส่เสื้อสีชมพูสวยจัง ใครคะ ใครเอ่ย มินน้อยบอก โอ้นิ่งเลยนิ่ง นิ่ง <laughs>
จ้องจ้องจ้อง
โอ้เขาเขินเขาเขินจ่าเอ็ม เขาเขินจ่าเอ็มมินน้อยก็จะเขินนะ เฮ้ยป้าแอนสวย
อะไรนะมิน
โอ้โห นี่ชมนี้ชมนี้จะไปดูการ์ตูนบ่นี่
ซื้อขนมให้ละ
ฮะ เอาใจเป็นด้วยนะเนี่ย เอ๋ โอ้ซ่อมรถบ่นี่ โอ้ใช่ <laughs> โอ้โหแอดมินน้อยซ่อมรถเป็นด้วย อือหือ เอออ่ะเรียนซ่อมไปลูกเผื่ออาจจะเป็นช่าง ช่างอะไรคะ ช่างแงะหรือช่างงัดหรือช่างอะไร ช่างใหญ่โอ้โห
ช่างใหญ่
<laughs> จะเป็นช่างใหญ่เลย
ตามหาช่างใหญ่นะ
โอ้โห ช่างแงะช่างงัดไม่เอานะบอกว่าจะเป็นช่างใหญ่โอ้เข้าใจพูดเนาะ
จัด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 
เออแอดมินฉลาดนะเนี่ย สมองไว แล้วอยากจะไปเรียนหรือยังนี่ มินนะ มินน้อยหนูอยากจะไปโรงเรียนยัง <laughs> รู้สึกว่ารถเรามีหลายคันนะ รองเท้าก็มีเยอะ <laughs> เอาอ่ะซ่อมเสร็จแล้ว อ่ะให้ใครนั่งให้ใครนั่ง อ่ะให้ใครนั่งลูก <laughs>
น่ารัก
โอ้มีรู้จักแบตรู้จักแบตอีก เฮ้ยรู้จักแบตอีก แบตอะไรหมดลูก ฮะ ให้ให้จ่าเอ็มช่วยดิให้จ่าเอ็มช่วยซ่อมให้ดิเดี๋ยว เดี๋ยวจ่าเอ็มเก่งนะซ่อมเป็นนานยื่นแล้ว <laughs> ยื่นกุญแจให้แล้ว <laughs> โอ้โหวันนี้
อุปกรณ์ซ่อมใช่ไหมเนี่ย
วันนี้แต่งตัวน่ารักมากเลยวันนี้
เป็นตะปูนะเนี่ย
อ่าแต่งตัวสมวัยน่ารัก <laughs> อึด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  อึด เอ๊ะทำไมซ่อมรถไปซ่อมรถมาทำไมมันถอยหลังอย่างนั้นล่ะ
ถามหาช่างใหญ่นะแอดมิน
อ่ะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ